ดูเหมือนว่าศาลเจ้าที่อยู่ใกล้บ้านกำลังจะถูกรื้อถอน และเครื่องรางของที่ศาลเจ้าแห่งนั้น ก็สามารถหยิบไปได้ตามใจชอบ จะดีเหรอ เอาเครื่องรางมาแจกฟรีแบบนี้ แต่ว่ามันรู้สึกน่าสงสารยังไงก็ไม่รู้สิ ขอรับมาไว้ก่อนก็แล้วกัน และในคืนนั้นเอง อะ เชิญทำตัวตามสบายได้เลยครับ อะ อะ เชิญทำตัวตามสบายได้เลยครับ เออคือ จะอยู่ที่นี่ต่อก็ได้นะครับ ครับ ถ้าหากว่า ครับ ถ้าหากว่าท่านไม่รังเกียจอะนะ ถ้าหากว่าท่านไม่รังเกียจอะนะ ครับ ถ้าหากว่าท่านไม่รังเกียจรักเกอร์นะ ครับ ถ้าหากท่านไม่รังเกียจลักเกอร์นะ ผมพูดจริงครับ ผมพูดจริง ผมพูด ผมพูดจริงครับ ผมพูดจริงครับ พอเก็บเครื่องราง พอเก็บเครื่องรางมาแล้ว ก็มีท่านเทพพ่วงติดมาด้วย